อิธานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปทายะ สัตถีสังวัชชรุตตรปัญจสตาธิกานิ ทเวสังวัชชรัสสหสานิ อติกันตานิปัจจุปันนการวเสนะ โพธปฐมาสัสสะทัสมังทินัง วารวเสนะปนะรวิวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุการคณนา สันดเกตภาติ สุภมัสสรุปพระพุทธศาสนายุการ นับจำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ ล่วงแล้วได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ พรรษาปัจจุบันสมัย กันยายนมาสสุรทีนที่สิบอาทิตยวาน พระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภัททโรปิ ปัสสติปาปัง ยาวะภัททรังนะปัจจติ ยถาจะปัจจติภัททรัง อัฏฐภัททรานิปัสสติติ บัดนี้จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาพรรณนากฎแห่งกรรม ตอนว่าด้วยการให้ผลของกรรมเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อของสาธุชนทั้งหลาย จนกว่าจะยุติลงด้วยเวลา เพื่อความแจ่มแจ้งในเรื่องนี้ เรื่องแรกขอให้พิจารณาการให้ผลของกรรม โดยแบ่งเป็นสี่ระดับคือ หนึ่ง ระดับภายในจิตใจ กรรมทำให้เกิดผลภายในจิตใจ มีการสั่งสมคุณสมบัติ คือกุศลธรรมและอกุศลธรรม คุณภาพและสถานภาพของจิตมีอิทธิพลปรุงแต่ง ความรู้สึกนึกคิดความโน้มเอียงความนิยมชมชอบ และความสุขความทุกข์เป็นต้น สอง ระดับบุคลิกภาพกรรมทำให้เกิดผลในด้านการสร้างเสริมนิสัยปรุงแต่งลักษณะความประพฤติ การแสดงออกท่าที การวางตัวปรับตัว อาการตอบสนองความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆ และต่อสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมทั่วๆไป การให้ผลระดับนี้ ต่อเนื่องออกมาจากระดับที่หนึ่งนั่นเอง สาม ระดับวิถีชีวิตของบุคคล กรรมย่อมชักนำความเป็นไปในชีวิตของบุคคล ทำให้เขาได้รับประสบการณ์ที่น่าปรารถนา และไม่น่าปรารถนาประสบผลตอบสนองจากภายนอก พบความเสื่อม ความเจริญ ความล้มเหลว ความสำเร็จ ลาภยศสุขสรรเสริญ และความสูญเสียต่างๆที่ตรงข้าม ซึ่งเรียกว่าโลกธรรม สี่ ระดับสังคม กรรมที่บุคคลกระทำ ย่อมมีผลต่อความเป็นไปของสังคม เช่นทำให้เกิดความเสื่อมความเจริญ ความร่มเย็นเป็นสุข ความทุกข์ยากเดือดร้อนรวมกันของมนุษย์ทั้งหลาย รวมทั้งผลจากการที่มนุษย์กระทำต่อสภาพแวดล้อมอื่นๆ แล้วย้อนกลับมาหาตัวมนุษย์เอง การที่กรรมนิยามจะแสดงผลออกมาในระดับของวิถีชีวิต ทำให้มีความเป็นไปต่างๆ ประสบผลกรรมตอบสนองจากภายนอก อันน่าพอใจบ้าง ไม่น่าพอใจบ้าง ในวาดีท่านแสดงหลักไว้ว่าต้องขึ้นต่อองค์ประกอบต่างๆ สี่คู่คือ สมบัติสี่และวิบัติสี่ สมบัติแปลแปลง่ายๆว่าข้อดีหมายถึงความเพียบพร้อมสมบูรณ์แห่งองค์ประกอบต่างๆ ซึ่งช่วยส่งเสริมอำนวยโอกาสให้กรรมดีปรากฏผล และไม่เปิดช่องให้กรรมชั่วแสดงผล พูดสั้นๆว่าส่วนประกอบอำนวยช่วยเสริมกรรมดี สมบัติสี่อย่างคือ หนึ่ง คติสมบัติ สมบัติแห่งคติถึงพร้อมด้วยคติหรืออคติ ให้คือเกิดในภพภูมิถิ่นประเทศที่เจริญ เหมาะสมหรือ กล่าวในระยะสั้นคือดำเนินชีวิตหรือไปในถิ่นที่อำนวย สอง อุปัติสมบัติ สมบัติแห่งร่างกายถึงพร้อมด้วยร่างกายหรือรูปร่างให้เช่น มีรูปร่างสวย ร่างกายสง่างาม หน้าตาดี ท่าทางดี น่ารัก น่านิยม เลื่อมใส สุขภาพดีแข็งแรง สาม กาลสมบัติ สมบัติแห่งการถึงพร้อมด้วยกาล หรือการให้คือเกิดอยู่ในสมัย ที่บ้านเมืองมีความสงบสุข ผู้ปกครองดี ผู้คนมีศีลธรรมยกย่องคนดี ส่งเสริมคนไม่ส่งเสริมคนชั่วกล่าวในระยะสั้นคือทำอะไรถูกกาลเวลาถูกจังหวะ สี่ ประโยคสมบัติ สมบัติแห่งการประกอบ ถึงพร้อมด้วยการประกอบกิจหรือกิจการให้เช่น ทำเรื่องตรงกับที่เขาต้องการ ทำกิจตรงกับความถนัดความสามารถของตน ทำการถึงขนาดถูกหลักครบถ้วนตามเกณฑ์หรือเต็มอัตรา ไม่ใช่ทำครึ่งๆกลางๆหรือไม่ถูกเรื่อง รู้จักจัดทำ รู้จักดำเนินการ ส่วนวิบัติแปลแปลง่ายๆว่าข้อเสียหรือจุดอ่อน หมายถึงข้อบกพร่องแห่งองค์ประกอบต่างๆ ซึ่งไม่อำนวยแก่การที่กรรมดีจะปรากฏผล แต่กลับเปิดช่องให้กรรมชั่วแสดงผล พูดสั้นๆว่าส่วนประกอบบกพร่องเปิดช่องให้กรรมชั่ว มีวิบัติมีสี่อย่างคือ หนึ่ง คติวิบัติ วิบัติแห่งคติหรือคติเสีย คือเกิดอยู่ในภพภูมิถิ่นประเทศ สภาพแวดล้อมที่ไม่เจริญไม่เหมาะไม่เกื้อกูลทางดำเนินชีวิตถิ่นที่ไม่อำนวย สอง อุปัติวิบัติ วิบัติแห่งร่างกาย หรือรูปกายเสีย เช่น ร่างกายพิกลพิการอ่อนแอ ไม่สวยงาม กิริยาท่าทางน่าเกลียด ไม่ชวนชม ตลอดจนสุขภาพไม่ดี เจ็บป่วยมีโรคมาก สาม การวิบัติวิบัติแห่งการหรือการเสียคือเกิดในสมัยที่บ้านเมืองมีมีภัยพิบัติไม่สงบเรียบร้อย ผู้ปกครองไม่ดีสังคมเสื่อมจากศีลธรรมมาก ด้วยการเบียดเบียนยุกย่องคนชั่ว บีบคั้นคนดีจนตลอดจนทำอะไรไม่ถูกการไม่ถูกจังหวะ สี่ ประโยควิบัติวิบัติแห่งการประกอบหรือกิจการเสีย เช่น ฝักใฝ่ในกิจการหรือเรื่องราวที่ผิด ทำการไม่ตรงตามถนัด ความสามารถใช้ความเพียรในเรื่องไม่ถูกต้อง ทำการทำการครึ่งๆกลางๆเป็นต้น กรรมดีหรือกรรมชั่วย่อมคอยติดตามบุคคลผู้ทำอยู่เสมอ เหมือนเงาตามตัว แต่การที่คนมองไม่เห็นการติดตามของกรรม ก็เพราะความเข้าใจที่สับสนระหว่างกรรมนิยามกับสังคมนิยม ดังกล่าวมา กรรมในระดับที่สาม จะให้ผลก็ต่อเมื่อสุกงอมเต็มเต็มที่แล้วย่อมมันมีระบบฝักตัวตามสมควร การฝักตัวของกรรมก็เหมือนการมีครรภ์ของสตรี เมื่อครบกำหนดจึงคลอด หรือเหมือนการสุกของผลไม้ การที่กรรมจะปรากฏผลออกมาเป็นผลระดับที่สาม ย่อมต้องอาศัยเวลาตามสมควร แต่ผลที่ใกล้ที่สุดก็คือผลในระยะที่หนึ่ง เป็นผลที่ผู้ทำพึงได้รับในทันทีที่ในขณะที่ทำ และเจริญสืบเนื่องไปสู่ผลระดับที่สอง เมื่อมีการสั่งสมอบรมบ่อยๆ แต่คนส่วนมากมักถือเอาความสุขความ ความปรารถนาในชีวิตปัจจุบันเป็นผลแห่งกรรมดี คือเมื่อทำกรรมดีแล้ว ต้องมีผลออกมาเป็นความสุขความปรารถนา เป็นลาภยศสรรเสริญเท่านั้น ส่วนกรรมชั่วก็ต้องมีผลตรงกันข้าม แต่ในความเป็นจริง หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ดังได้กล่าวแล้วในการให้ผลของกรรมในระดับที่สาม คนดีอาจจะมองเห็นกรรมดีกว่าเป็นกรรมชั่ว หรือคนชั่วอาจจะมองเห็นกรรมชั่วว่าเป็นกรรมดี อย่างนี้ก็มีให้เห็นเป็นตัวอย่างอยู่มากมาย สมดังพุทธสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นบทอุเทศในเบื้องต้น ซึ่งแปลเป็นใจความว่าคนดีอาจเห็นกรรมดีเป็นกรรมชั่ว เมื่อกรรมดียังไม่ให้ผล แต่เมื่อใดกรรมดีให้ผล เมื่อนั้นเขาย่อมเห็นกรรมดีเป็นกรรมดี การ การทำดีเป็นหน้าที่ของบุคคลผู้รักษาดี ส่วนการให้ผลเป็นหน้าที่ของกรรม เหมือนการไถหว่านเป็นหน้าที่ของชาวนา ส่วนการออกรวงเป็นหน้าที่ของต้นข้าว มันย่อมออกรวงตามเวลาอันสมควร เมื่อยังไม่ถึงเวลาอันสมควร จะอ้อนอ้อนวอนสักเท่าไรก็หาสมความปรารถนาไม่ เรื่องการให้ผลของกรรมดีก็ทำนองเดียวกันนี้ ในที่สุดแห่งพระพระสัทธรรมเทศนาขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกปักรักษาสาธุชนคนดีทั้งหลาย ให้ปราศจากโรคคาพาธ พยันตรายทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันตมยังสาธุกรังกโรมาเส สาธุ สาธุ สาธุ